สนับสนุนโดย Power gacha เติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูก สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ต้อง Power gacha เท่านั้น นอกจากเติม ยู ซี ราคาถูกแล้ว ทางร้านก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้ม เยอะแยะมากมายเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ อยากจะเติม ยู ซี ราคาถูกแล้วก็ปลอดภัย สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม เอาละครับ ในคลิปนี้ผมก็มีข่าวข่าวการอัปเดตในเกม PUBG Mobile ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูการอัปเดตในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเก้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่มีการอัปเดตที่น่าสนใจเข้ามาแบบเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชม อ่า เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ ก่อนอื่นเลย เรามาที่การตั้งค่าก่อนนะครับคุณผู้ชมในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีการตั้งค่าที่เพิ่มเข้ามาอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Effect Setting นั่นเองนะครับ เป็นการตั้งค่า Effect เวลาที่เรายิงโดนศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ก็จะมีเป็นสีนะครับคุณผู้ชมมีสีเขียว สีเขียวเข้มสีแดงสีเหลืองนะครับ รวมไปถึง Damage Effect นะครับ เวลาที่เราโดนศัตรูยิงอะไรประมาณนี้มันก็จะมี อ่า เป็นสีให้เราเลือกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม อ่า เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วนะ ซึ่งผมว่าเลือกสีที่มันแบบมองเห็นชัดๆ อย่างสีแดงอะไรเงี้ย น่าจะดีนะครับ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ที่มีการเพิ่มเข้ามาของ เอฟเฟกต์ นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมเอาละครับ คราวนี้เรามาดู ไคลแม็กซ์ของการอัปเดตในเวอร์ชันนี้กันบ้างนะครับ นั่นก็คือแผนที่ใหม่ หนึ่งแผนที่เต็มๆ ที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็คือแผนที่ลึกลับหรือว่า Secret Map นั่นเองนะครับ คุณผู้ชม ซึ่งเจ้าแผนที่นี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่ามันจะเป็นแผนที่ขนาดเล็ก ที่จะรวมสภาพภูมิประเทศของแผนที่ สาม แผนที่นะครับ ได้แก่แผนที่ อิเลเกิล มิลามา และก็วิเคนดิ เอาเข้ามารวมในแผนที่เดียวนะครับ คุณผู้ชม อ่า ซึ่งเจ้าแผนที่นี้นะครับ มันยังไม่มีชื่อเป็นของตัวเองนะครับ น่าจะยังคิดชื่อไม่ได้หรือเปล่า เพราะงั้น เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อให้ <laughs> เอาชื่อนี้แล้วกัน อีวิเคนมา <laughs> ในเมื่อรวมสามแผนที่เข้ามาในแผนที่เดียวแล้วก็นี่ครับ ตั้งชื่อนี้เลย อีวีเคนมาเลย <laughs> ชื่อมันแปลกๆนะเนี่ย อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ เจ้าแผนที่นี้เนี่ยมันจะมีนี่ครับ เป็นพื้นที่ ที่เป็นหิมะปกคลุมแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม อ่า เรียกได้ว่า สวยงามมากเลย นอกจากนั้นก็จะมีพื้นที่ที่เป็นสีเขียว แล้วก็พื้นที่ที่เป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับคุณผู้ชม นี่เป็นการรวมสามแผนที่เข้ามาในแผนที่เดียวแบบนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นแผนที่นี้ก็ยังมีปืนแปลกๆให้เราได้ใช้นะครับ อย่างเจ้าปืนนี่ครับ ปืน พี เก้าสิบ ซึ่งเป็นปืนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะใช้ได้แค่ในโหมด อาร์เคด นะครับคุณผู้ชม แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีดับในแผนที่นี้ให้เราได้ใช้นะครับ ซึ่งเจ้าปืนนี้นี่ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม มีความจุถึง ห้าสิบ นัดเลยทีเดียว นี่ครับ ยิงได้นิ่งมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม และนอกจากนั้นก็จะมีปืนใหม่กระบอกนี้ครับ นั่นก็คือเจ้าปืน เอ็ม เค สิบสอง นั่นเอง มีปืนใหม่เข้ามาอีกแล้ว โหยอย่างนิ่งเลย เป็นปืน sniper นะครับคุณผู้ชม คล้ายๆกับปืน คิว บี ยู นะครับ ซึ่งเจ้าปืนนี้เนี่ย มันจะยิงได้ทีละนัด แล้วก็ใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก มม นะครับคุณผู้ชม สำหรับเจ้าปืน เอ็ม เค สิบสอง กระบอกนี้นะ เรียกได้ว่ายิงได้ค่อนข้างนิ่งและที่สำคัญ นี่ครับ มีขาตั้งด้วยนะครับ คล้ายๆปืน คิว บี ยู เลยนะ แต่ว่าผมว่านะ มันน่าจะแรงกว่า คิว บี ยู นะครับสำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้นะ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นยานพาหนะรูปแบบใหม่นะครับ นั่นก็คือ รถ Bigfoot นั่นเอง รถ Bigfoot คันใหญ่คันนี้เลยนะครับ คุณผู้ชม ล้อนี่ใหญ่มากๆเลย อ่า ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยรถ Bigfoot เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมรู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงให้มันแบบ <laughs> ดูสวยงามยิ่งขึ้นแล้วก็ขับง่ายยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงมีการเพิ่มเสียงเข้ามาแล้ว <laughs> หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไปเอาเสียงของรถบักกี้มานะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าแผนที่ใหม่ แผนที่ E v k e n m a นะครับ <laughs> คุณผู้ชม จริงๆมันไม่ได้ชื่อแผนที่นี้นะครับ อันนี้ผมตั้งเองนะ โอเค คราวนี้เราไปดูการอัปเดตอย่างต่อไปกันเลยครับ คราวนี้เรามาดูโหมดใหม่กันบ้างนะครับ คุณผู้ชมก็จะเป็นอีเวนท์ที่มีการเพิ่มเข้ามาในแผนที่มิรามานะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นอีเวนต์พายุทะเลทรายใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาแล้วนะครับ นั่นก็คืออีเวนต์ The Ancient Secret นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมก็ประมาณว่าเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับการเข้าไปสำรวจ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสถานที่เก่าแก่นะครับ นั่นก็คือ พีระมิดนั่นเองนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้าอีเวนต์นี้เนี่ยมันจะน่าสนใจแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ มาถึงแล้วก็สำหรับเจ้าโหมดนี้ก็จะมีนี่ครับ สิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่นั่นก็คือพีระมิดปรากฏอยู่ในแผนที่นะครับ ก็เราสามารถดูได้จากในแผนที่อย่างนี้เลย มันก็จะเป็นไอคอนสีเหลืองตรงนี้นะครับ นี่ครับพีระมิด <laughs> พีระมิดกิซ่าหรือเปล่า อ่าโดยที่เราต้องทำการเข้าไปสำรวจนะครับคุณผู้ชม ดูครับ โอ้โห ใหญ่โตมากเลย ดูครับ ซึ่งภายในก็จะมี ภาพแกะสลักนะครับ แล้วก็มีไอเทมให้เราเก็บตามพื้นด้วยนะครับคุณผู้ชม อ่านอกจากนั้นข้างในก็จะมีนี่ครับปริศนานะครับ เป็นเกมปริศนาให้เราทำการแก้ไขปริศนานะครับ ซึ่งจะมีเกมปริศนาให้เราทำการแก้ไขนี่เยอะแยะมากเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อเราทำการแก้ไขปริศนาแล้วเนี่ย เราก็จะได้กล่องนะครับ เป็นกล่องสมบัติสีทองอันนี้นะครับ ซึ่งข้างในก็จะมีไอเทมนะครับ อ่าอย่างเกมนี้นะครับ คร่าวๆก็คือมันจะให้เราทำการเรียงนะครับ เรียงเป็นสัตว์ต่างๆนะครับคุณผู้ชมอย่างนก งู แมวแล้วก็หมานะครับ เราก็ต้องทำการเรียงนะครับ อันนี้เป็นหมาอันสุดท้ายเลย งู อันนี้ อ่านก แล้วก็งู นะครับ เอาหายก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ นก งู อันนี้น่าจะเป็นแมว แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นหมาอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม อ่า เมื่อเราทำการแก้ไขปริศนาสำเร็จ เสื้อผ้าของเรามันก็จะหายไป แล้วก็เราก็จะได้คำสาปของฟาโรห์มานะครับ อ่า แล้วก็จะได้ของจากในกล่องนะครับ เป็นปืน หรือว่าของอะไรพวกนี้นะครับ เยอะแยะมากมาย โอเค เมื่อเราทำการสำรวจพีระมิดไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เจ้าพีระมิดแห่งนี้นะครับ มันก็จะลอยขึ้นฟ้านะครับ แล้วมันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชม โอ้โห ถือว่าลอยขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ คุณผู้ชม แล้วนอกจากนั้นนะครับ มันก็จะมีนี่ครับ เป็นห้องนะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับ จะเป็นห้องที่เราจะใช้ในการเรียกบอสนั่นเองนะครับ คุณผู้ชม <laughs> เรียกได้ว่ามีบอสให้เราต่อสู้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อสู้กับบอสให้คุณผู้ชมดูนะครับ นี่ครับทำการปลดล็อกชึบอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีบอสนะครับโผล่มานะคุณผู้ชมเป็นบอสคีโอพัตตานั่นเอง นี่ วิธีการสู้ก็ง่ายๆครับคุณผู้ชม เราไม่ต้องเดินไปเดินมานะก็ยืนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยแอบอยู่ตรงมุมอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ยิงได้ง่ายๆเลย <laughs> นะอ่า เรียกได้ว่าน่าจะเป็นบั๊กอยู่นะครับคุณผู้ชมก็ต้องรอให้เขาแก้แหละแต่ว่าเราสามารถจัดการบอสได้ง่ายๆในตอนนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับง่ายดายมากนะครับลูกน้องก็เป็นงูอย่างเงี้ย <laughs> งูก็อยู่กับที่บอสก็อยู่กับที่นะครับไปไหนไม่ได้เลย โอเคเมื่อเราชนะนะครับเราก็จะได้ที่นั่งนะครับมาครองนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับสามารถนั่งแอคแล้วก็เราก็จะได้เป็น กุญแจนะครับกุญแจที่ใช้ในการเปิดกล่องสมบัติของฟาโรห์มาด้วยนะครับคุณผู้ชม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าโหมด The Ancient Secret นะครับคุณผู้ชม โอเคคราวนี้เราไปดูสิ่งที่น่าสนใจ อย่างต่อไปกันเลยครับโอ้โหเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ย โอเคครับสำหรับการอัปเดตในเวอร์ชันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับซีซั่นใหม่นั่นก็คือซีซั่นที่สิบสี่ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดู Royal Pass ในซีซั่นที่สิบสี่นะครับว่าจะมาในรูปแบบไหนแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ โอเคสำหรับ Royal Pass ในซีซั่นนี้ก็จะมาในรูปแบบของนี่อียิปต์โบราณ ชุดคลีโอพัตรานะครับคุณผู้ชม สวยงามมากเลย <laughs> แล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นชุด อาร์ พี Level หนึ่งร้อย นะครับเป็นชุดคล้ายๆกับชุดตำรวจนะครับ แล้วก็จะมีชุดนี้ครับเป็นชุด ควายหรือเปล่า <laughs> ควายตัวสีดำนะครับ เป็นสัตว์อียิปต์โบราณนะครับรวมไปถึงนี่ หมาจิ้งจอกนะครับหรือว่าหมาป่านะ ชุดนี้น่ารักมากเลยทั้งสองชุดเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ skin ของปืนนะครับออกแนวสีทองสวยงามนะครับ โอ้โหสวยมากเลยสำหรับอันนี้เป็นปืนสกานะครับ แล้วก็ skin ของปืนอูซี่ก็เป็นสีทองเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ดูตีสีทองอย่างเท่ รวมไปถึง skin ของปืน จี สามสิบหก ซี ก็เป็นสีทองเช่นกันนะครับ โอเคนอกจากนั้นก็จะมีพวงกุญแจสีทองแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ skin ของล่มนะครับ ส่วนมากนี่จะเป็นแบบสีทองทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมสำหรับของรางวัลของ Royal Pass ในซีซั่นนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็น skin ของหมวก รวมไปถึง skin ของกระเป๋านะครับ มีแต่สีทองทั้งนั้นเลย ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันใช่หรือเปล่านะครับเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับของรางวัลของ Royal Pass ในซีซั่นที่ สิบสี่ นะครับคุณผู้ชม ชเวบ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย น้องหมา <laughs> น่ารักมากเลย อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นอกเหนือจากนกที่จะมีการเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชั่นนี้นะครับคุณผู้ชม เป็นสุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดนะครับ สุนัขพันธุ์นี้เนี่ยเขานิยมนำมาใช้เป็นสุนัขตำรวจนะครับ เพราะว่ามันแสนรู้มากๆเลย ดูครับคุณผู้ชม <laughs> คราวนี้เราก็ไม่ต้องรำคาญนกอีกต่อไปนะครับ เปลี่ยนมารำคาญหมาแทน ซึ่งเจ้าหมาตัวนี้เนี่ย มันจะเดินตามเราไปทุกที่เลยนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าเราจะเดิน จะว่ายน้ำ หรือว่าจะคลานจะหมอบอยู่เนี่ย เจ้าหมาตัวนี้มันก็จะตามเรา <laughs> เรียกว่าตามติดเลยนะครับคุณผู้ชม ว่าน่าจะถูกใจนะครับสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสุนัขหรือว่าคนที่ชอบสุนัขนะครับคุณผู้ชม โอเคครับ อ่า คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเก้าจุดศูนย์ นะครับ อ่า สำหรับในคลิปนี้ผม crkz tv ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ อ่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับผม